ครับผมสำหรับคลิปนี้ ผมสิได้พาพ่อแม่พี่น้อง มาหูลักษณะ น้ำผุดเด้พ่อแม่พี่น้อง หูจักบ่ครับผม ที่อันไหลๆอยู่นี่นี่ มันบ่ได้ใส่แนวใดดูดมันเลยเด้ เฮาเจาะ น้ำลงไปอยู่ประมาณจักสิบเมตร มันถืกตาน้ำมันก็สิไหล พุ่งขึ้นมาเลยจังซี่เลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ครับ นี่แหละเขาเอิ้นน้ำผุด ไหลแห้งบ่ ครับผม นี่ครับ หลวงตาเล่ากับปล่อย ใส่หน้า สิไว้เฮ็ดหน้าปังเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ผมก็ได้ มาถ่ายทำ ตอนแลงๆมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับลักษณะน้ำผุด นี่ครับ คือลักษณะน้ำผุดนี่ ในเขตอำเภอเชียงยืน ของบ้านผมเนี่ย อัน จุดจุดนี้ครับสิเกิด คือสิมีแนวน้ำผุดอยู่จุดนี้ แต่ถ้าไต่ลงไปนี่ คือทางทิศใต้นี่จะบ่ค่อยพ้อครับผม แต่ว่าส่วนใหญ่แนวคือระดับของ น้ำผุดนี่มันจะ เขตของบ้านบักหญ้าเนาะ สิอยู่ จุด ประมาณจุดนี้ครับแนวตาน้ำของน้ำผุด ฮะ แล้วก็สิขึ้นไปทาง พุ่นละครับ มันสิเป็นแถวเป็นแนวเลยเด้ครับผม ถ้าไปเจาะทางอื่นนี่นะ สิบ่มีน้ำผุดครับถ้าขึ้นหนีออกจากแนวแนวจุดบริเวณนี้ไป ฮะ มันสิเป็นตาน้ำสิเป็นสายตรงไปครับถ้าแม่น จุดนี้ก็สิไปอีกจุดหนึ่งบ้านจานบ้านหยังออกไปทางซ้ำสูงครับผมทางขอนแก่น ฮะ ออกไปทางทิศเหนือครับผม สิเป็นเส้นตาน้ำผุดฮะถ้าผู้ใดเจาะใน แนวเส้นนี้ ส่วนใหญ่สิพ้อน้ำผุดครับผมและนี่ก็เป็นจุดจุดสุดสุดท้าย ที่ ที่พ้อ ถ้าไล่มาจากทิศเหนือนะครับผมจาก คือมาจากทางซ้ำสูง น้ำผุดก็คือว่าลักษณะน้ำผุดนี่พ่อแม่พี่น้องบ่ครับผม ก็หมายถึงว่ามันสิเป็นไอ้ น้ำ ที่อยู่ใต้ดิน ที่มันไหลมาจากไอ้ที่สูงมันสิเป็นหม่อง หม่องแอ่งน้ำแอ่งหยังที่อยู่เทิงโน่นนะครับผม เทิงโน่น แล้วก็ส่วนบริเวณนี้น่ะมันสิเป็นที่ต่ำที่ลุ่ม เวลาน้ำเทิงโน่นนี่มันไหลตาน้ำมันนะครับสิไหลลงมานี่นะมันก็สิเป็นคือข่ายท่อทรงจังซี่แหละ มันก็สิไหลไหลไหลลงมาลงมาสู่ที่ต่ำพระเอิญเฮาไป ไปเจาะบริเวณนี้ปั๊บ มันก็สิพุ่งขึ้นมาเลยฮะนี่แหละคือน้ำผุด ฮะ เพราะว่ามันมีน้ำแอ่งน้ำที่อยู่อยู่ในโขดหินนะครับ ที่ว่าน้ำจากเทิงฟ้าเนาะไหลซึมลงไปใต้ดิน มันก็สิไปเก็บเก็บไว้ในตาน้ำในแอ่งน้ำอยู่ใต้ดินท้องดินที่อยู่เทิงโนนเทิงสูงเฮาเบิ่งลักษณะภูเขาคือกัน ภูเขาน่ะ ถ้ามันมีน้ำอยู่ทางเทิงภูแม่นบ่ มันก็คืออันนั้นเขาเอิ้นว่าแหล่งน้ำซับ น้ำก็สิค่อยไหล ลงมาสู่ทางล่างเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม ที่มัน หลังจากฝนตกเติมเต็มมันก็ค่อยซับไหลลงมา น้ำผุดก็คือกันน้ำผุดก็คือเป็นน้ำที่อยู่ใต้ดินน่ะ แต่ว่า น้ำจากภูเขานั่นที่ว่าน้ำตกน่ะมันเป็นน้ำที่อยู่เทิงดินเหนือดิน แล้วมันก็ค่อยไหล ไหลมาเป็นน้ำตกครับผม แต่ว่าน้ำผุดมันสิเป็นน้ำอยู่ใต้ดิน สิมีหม้อง แอ่งที่รองรับน้ำอยู่ทางเทิงคือคือกันครับ ถ้าเป็นน้ำตกมันสิเป็นเทิงภูเขา แต่น้ำผุดมันก็สิอยู่เทิงโนนอยู่สูงสูงแล้วมันก็สิมีตาน้ำที่ไหลมาตลอด ถ้าเกิดเรามาอยู่แนว ทิศของน้ำผุดนี่เนี่ย คือหม้องจุดที่มันเป็นแนวของน้ำผุดครับเรามาเจาะปั๊บ มันก็สิเกิดการไหลเราบ่จำเป็นต้องใช้ พลังงานอิหยังเลยเราสามารถทำการ ผลิตปลูกข้าวโพด ปลูกอิหยังก็ได้เฮ็ดนาปัง ฮะได้สบายนี่ครับพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ครับน้ำผุดนี่เป็น คือ แล้วแต่ว่านาผู้ใดสิโชคดีเด้อครับผม เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งหม้องที่เขาเจาะอีกหม้องหนึ่ง ครับนี่ครับน้ำผุดนี่ ที่เจาะกันอยู่นี่ครับผม ก็เจาะคล้ายบ่อบาดาลครับ เจาะ แล้วก็วางท่อครับ อันนี้น่าสิเป็นท่อห้าหุนเนาะตาแม่นบ่
ห้านิ้ว
ห้านิ้วครับผมเนี่ยห้านิ้วครับผม เจาะคือบ่อบา บ่อบาดาลเฮานี่แหละลงไปประมาณสิบเมตร สิบเมตรได้อยู่ได้เนาะครับตา
สามสิบห้า
สามสิบห้าเมตรอ๋อตาบอกว่าสามสิบห้าเมตรพุ่นล่ะครับ ลงไปก็แสดงว่าทะลุชั้นหินลงไปครับ ลงไปฮอดตาน้ำ เราน้ำแรงดันของน้ำนะครับ จากที่สูงที่ว่ามันเป็นแอ่งที่ผมว่าลักษณะคล้ายภูเขาเนาะแต่ว่าอันนี้มันอยู่ใต้ดิน มันก็สิดันขึ้นมาเลยฮะ
เปิดให้เพิ่นเบิ่ง
แต่นี่เดี๋ยวผมสิเปิดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้ออันนี้เราสิเจาะแล้วก็สิ อัด อัดหูไว้ครับนี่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 เดี๋ยวผมเปิดให้เบิ่ง
ผู้ใดอยากได้ก็มาเจาะบาดาลให้
อ่า ฮะนี่ เห็นบ่ครับพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่นี่ ปึ๊บไหลเหรอนั่น ฮะ พ่อแม่พี่น้องก็สิเห็นว่า เฮาบ่ต้องใส่เครื่องดูดเครื่องหยังเด้ เพียงเอาเฮาเจาะถืกตาน้ำผุดครับ น้ำผุด มันก็สิไหลขึ้นมาเลยฮะ นี่ พอมันไหลมาแล้วเฮาก็เอาพวกท่อพวก ท่อ พี วี ซี ต่างๆเนี่ยครับผม ก็เอาต่อไปปลูกข้าวโพดปลูกผักต่างๆนานา อันนี้ผมมาถ่ายทำตอนแลงอาจสิ บ่เห็นชัดปานใดขออภัยนำ ฮะนี่น้ำมันก็ไหลอยู่ตลอดนี่พ่อแม่พี่น้องก็สิเห็นแล้วว่า ไอเดี๋ยวผมขอปิดก่อนเด้อเดี๋ยวมันสิท่วมข้าวโพดเขาอึ๊บนี่ปิดไว้เลยครับผม มันสามารถที่สิเฮ็ดเปิดปิด ไว้ใช้งานได้ แล้วก็มันมันใช้ได้ตลอดทั้งปีเลยครับน้ำบ่มีบกเลยครับ นี่ฮะบ่มีอ่อนเลย ครับผมท่านก็สิเห็นแล้วว่านี่แหละคือลักษณะน้ำผุดครับผมถ้าว่า พ่อแม่พี่น้องหม้องใดได้ไปเจาะถืกตาน้ำ ที่มันเป็นน้ำผุด มันก็บ่ต้องใส่เครื่องสูบใส่ไฟฟ้า เฮาเปิดใช้อย่างเดียว เฮ็ดวิธี ต่อก๊อกต่อหยังปิดวาล์วครับมีวาล์วปิดแล้วก็เปิดใช้ มันก็สิอำนวยความสะดวกพ่อแม่พี่น้องได้ แต่ว่ามันก็ หายากอยู่เดะครับจุดน้ำผุดเพราะว่าลักษณะน้ำผุดนี่ถ้าเป็นที่ราบกว้างนี่มันจะบ่พ้อ มันจะพ้อลักษณะที่เป็นเนินสูงครับผมลักษณะภูเขา เขา <laughs> เอิ้นเป็นภูจั่งซี้เนาะ มันไอ้หม้องใดที่เป็นราบเป็นแอ่งกระทะ มันถูกตาน้ำน้ำไหลมาจากที่สูงมันก็สิลงมาอยู่ที่ตามนี้เวลาเจาะมันก็สิถูกนะครับผมสำหรับผมก็ได้ให้ความรู้แล้วก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ